ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง The Best TANKER 08 เช่นเคยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในเกม World Tank Blitz กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาอยู่ในช่วงรีวิวรถถังนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็น EP เอ๊ะไม่มีคำว่า EP นี่ก็ผมก็ตั้งไปรีวิวถังไปเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็หยิบยกเจ้า skorpion G นะครับมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ซึ่งก็ต้องขอพูดไว้ก่อนนะว่า skorpion G เนี่ยใครอาจจะสงสัยว่าตอนนี้พี่ได้มันมายังไงอ่ะผมไม่ได้จากการสุ่มกล่อง แต่ว่าตอนนี้ใครเข้าไปดูในเกมก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีอีเวนต์ Black Friday มานะหรือว่าเป็นวันศุกร์ยดลดราคานะหรือที่ใครรู้ว่าแม่งก็คือวันแดกตังค์นะก็จะมีรถถังต่างๆ 121B KBZ 70 Chimera แล้วก็blah blah blah อีกมากมายนะจะมาขายในราคาถูกหรือราคาแพง ซึ่ง skorpion G ผมซื้อมาในทองหมื่นทองนะซึ่งก็ถือว่าแพงเอาเรื่องเล่นผมจุกเลยหมื่นทองนี่ถือว่าจุกแต่ว่าเพื่อนรถถังที่ชอบผมทำได้นะสำหรับ skorpion G นะซึ่ง คันนี้นะก็เป็นรถทอง tier 8ของสายเยอรมนีก็เป็นรถทองไม่กี่คันในเยอรมนีหรอกที่ผมเอามารีวิวก็อันนี้อาจจะเป็นคันแรกนะที่ผมเอารถทองมารีวิวเพราะว่าเยอรมันเนี่ยผมไม่เคยเอารถทองคันไหนมารีวิวนะคันนี้น่าจะเป็นคันแรกของเยอรมันที่เป็นรถทองนะผมจะมารีวิวในวันนี้นะซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นรถทอง tier 8ก็ไม่มีในสายวิจัยนะครับแล้วก็มาอธิบายสรรพคุณของมันเลย มาครับความทนทานคันนี้น่าจะอยู่ที่ 1,219 นะจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะผมเคยรีวิวไปแต่ว่าไม่ใช่พูดผิดดิผมเคยมา standard ทุกอันนี้ผมก็ต้องมา standard ทุกอันนี้ว่ะมาอธิบาย status ก็ความทนทานเขาน่าจะอยู่ที่ 1,219 นะอันนี้ก็เป็น interface ใหม่ที่เกมเพิ่มเข้ามานะเพราะว่าแต่ก่อนมันไม่มีนะแต่ก่อนก็คือขึ้นมาด้วยความเสียหายเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันที่เกมเขามาเอามาให้ดูด้วยนะสำหรับความทนทานอยู่ที่ 1,219 ครับแล้วก็ความเสียหายนะตอนหนึ่งนั้นอยู่ที่460 400 ถึง 500 นะครับอัตราการยิงอยู่ที่ 6.2 นั่นแหละแล้วก็การเจาะเกราะนะอยู่ที่246เกราะคันนี้อยู่ที่ 23.0 ความเร็วอยู่ที่32และการหมุนตัวอยู่ที่ 35.45 ซึ่งต้องพูดถึงเรื่องความเร็วก่อนนะว่าความเร็วเขาเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยถือว่าแบบเป็นรถทีที่เร็วสุดใน tier 8มั้งผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเร็วติดอันดับ top ของเกมเนี่ยที่แม่งวิ่งไว แล้วก็อย่างที่คนรู้กันนะว่า TD คันนี้หมุนป้อมได้ทั้งหมด360องศาก็คือจะหมุนป้อมได้รอบคันเลยแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่มันเป็นจุดอ่อนของมันก็คือไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องเกราะ 23.0 คือไม่มีเกราะเลย คือกูว่าทีหนึ่งไม่ก็จะยิงเข้าแบบรีวิวไม่ก็ยิงเข้าอ่ะแล้วก็ที่เป็นจุดอ่อนคันนี้และเป็นจุดอ่อนมากสุดแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไม WG ไม่เพิ่มมันนี้เข้ามาคือแผ่นซับระเบิดแรงสูงนะหรือไอแผ่นกันฮี ก็คือเป็นแผ่นกันลูกฮีสำหรับลดความเสียหายลูกฮีลูกอะไรนะครับก็สำหรับอันนี้นะเป็นยุทธภัณฑ์ก็ไม่มีกันฮีนะซึ่งมันยิ่งเลือดบางมันเกาะไม่มีแล้วพอจะโดนลูกฮีเข้ามาก็คือจะไม่มีอะไรมาซับแรงระเบิดก็คือจะโดนเต็มๆ500ฉะนั้นคันนี้ก็คือเละ คือโดน2นัด3นัดคือเละเลยก็ฉะนั้นคันนี้ก็ต้องไปแคมป์แบบ นู่นอะไปแคมป์หลัง map เลยแล้วค่อยออกมาแนวหน้าทีหนึ่งนะทีเดียวเลยไม่ใช่แบบออกมาแนวหน้าแต่คือออกมาแนวหน้าก็ออกได้แต่มันต้องมีคน support ถ้าเกิดแบบไม่มีคน support ก็คือเรียบร้อยฮะกลายเป็นคาร์บอนไปเลยสำหรับรถถังคันนี้นะก็ อันนี้ก็เป็นการอธิบายแบบSkorpion G นะเป็น interface หลักๆของตัวรถนะแล้วก็ยุทธปัจจัยผมก็จัดเป็นเซตเดิมนะส่วนยุทธภัณฑ์ผมจัดเป็น ช็อกโกแลตแล้วก็เป็นชุดป้องกันแล้วก็เป็นแท่งช็อกโกแลตเหมือนกันนะครับกระสุนคันนี้เนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะกระสุน APC กับ AP ธรรมดาอยู่ที่16นัดแล้วก็ลูก APCR 10นัดแล้วก็ลูก HE 4นัดนะจริงๆก็ไม่ได้น้อยหรอกแต่ว่ามันก็ปานกลางไม่ได้เยอะเวอร์วังอลังการหรือไม่ได้แบบน้อยเหมือน1 3 8 9นัดอะไรเงี้ยก็ส่วนอุปกรณ์เขาก็แถมมาให้กับแพ็คนะก็คือมีอุปกรณ์9ช่องครบเลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีส่วนลายตำนานเนี่ยอันนี้เขาไม่ได้แถมนะผมไปซื้อเองซึ่งมันก็จะลายตำนานเหล็กในแต่ว่ามันก็กูไม่รู้ว่าไม่จะเอาปืนมาแทงกูหรือกูจะปืนไปแทงมันส่วนใหญ่มันก็จะเอาปืนมาแทงแหละปิ้วปิ้วสองนัดกูตายเลย โอเคไม่มีอะไรจะพูดแล้ว โอเคครับสำหรับ Scorpion นะก็ไปชมกันเลยครับ มาครับเกมแรกนะอยู่กับด่าน Human Dog นะผมก็เล่นเป็น skorpion G อยู่ในห้อง tier 9 tier 8นะจริงๆเนี่ยอยากจะบอกนะว่า skorpion G บาง replay เนี่ยผมก็ เล่นไม่ได้เก่งอะไรมากเพราะว่าเพิ่งซื้อมาวันนี้แต่ว่ามันก็มีตาที่ได้ M กับได้1มาแล้วซึ่ง1อ่ะมันก็โอเคส่วน M ผมว่า มันมีจุดที่พลาดเดี๋ยวผมค่อยอธิบายในรายละเอียดของตัวคลิปนะครับก็จังหวะนี้ผมก็กลัวว่าผมจะไปซับ MP ไหมเพราะว่ามันก็เสี่ยงอันตรายที่ผมจะไปซับ MP แล้วถ้าเกิดผมโดน spot ขึ้นมาเนี่ยคือเขาสามารถยิงผมได้เลยแล้วนัด2นัดผมตายเลยนะแบบนัด2นัดคือขนาดแรงๆแบบ500 2นัดคือกูตายกูแตกเลยนะแล้วก็อีกประเด็นนะจุดอ่อนคันนี้ก็คือค่าบางตัวเขาค่อนข้างต่ำนะคือต่ำแบบต่ำเตี้ยแบบ มันก็ไม่เชิงแต่ว่าถ้าที่ผมลองฟังจากข่าวมาเนี่ยแล้วก็ ผมลองไปเล่นเนี่ยผมรู้ชัดได้เลยว่าค่าบางตัวมันค่อนข้างต่ำอะคือ ยิงไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดแบบอยู่ไกลๆครึ่งแบบแล้วถ้าเกิดยิงโดนเนี่ยโอกาสโดน spot มีเยอะนะเพราะว่ามันไฟจะติดทันทีเลยฉะนั้นก็ค่าบางตัวต่ำผมก็เลยแนะนำว่าให้เอาไปแคมป์ครับอย่างนี้คือผมก็เอามาแคมป์แต่ก็ไม่ได้แบบแคมป์อยู่หลังแบบหลังเขานะตอนนี้ก็ยิงไป495นะครับ damage นั้นนึงตกประมาณ400ถึง500นะไม่ได้ต่ำประมาณ300หรืออาจจะมี390แต่ไม่ต่ำกว่าแบบ350แน่นอนอันนี้รับประกันได้เลยนะ เลือดอยู่ที่ 1219 นะอันนี้มันใส่ตัวเพิ่มเลือดมาเพราะว่าผมใส่ตัวเพิ่มความแข็งของหัวก็คงจะไม่ได้ช่วยอะไรนะเพราะว่าจะสังเกตว่าหัวเขาเนี่ยก็คือปืนแฟก88นะรู้จักปืนนี้ไหมผมก็ไม่ผมอันนี้ข้อมูลไม่แน่ใจนะว่ามันใช่ปืนแฟก88หรือเปล่าแต่ก็เท่าที่ผมลองดูหรือรอฟังข่าวหรือรู้มาตั้งนานแล้วมันคือปืนแฟก88แหละมันยิงได้แรงขนาดนี้แต่ว่าป้อมมันไม่มีแค่คุมเป็นเหล็กโง่ๆนะ AT75 ยิงไป454นะครับ ลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งปืนนี้มันเป็นปืน J9 ฉะนั้นมันเจาะแรงอยู่แล้วจะสังเกตว่าเนี่ยผมสามารถเจาะ E75 ได้แบบชิวๆอะขาวๆจั่วๆยิงมา300 400นะ ก็ไม่มีตัวกันฮีฉะนั้นก็จะเจ็บหน่อยนะเวลาโดนลูกฮี มันจะเจ็บเลยแหละไม่ใช่เจ็บหน่อยมันว่ามันเจ็บเลยแหละเจ็บแทบตายแล้ว เรียบร้อยครับยิงไปอีก ปิดที่แบบไม่เห็นเมื่อกี้เท่าไหร่ประมาณ300เมื่อกี้ติดคีด้วยนะแต่ว่าเหมือน damage มันไม่ได้ ตอนนี้จะไปเก็บทีลำ2ครับเพราะว่าเขาถอยมาก็จะไปเก็บตามเขา ยิงไปอีก412ครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมใจรับลูกฮีกันแล้วครับแต่ว่าโชคช่วยเขาตายก่อน จริงๆ skorpion g เป็นคันที่ผมอยากได้มาตั้งนานแล้วล่ะนานแบบนานโขประมาณปี2ปีแล้วล่ะเพราะว่าผมเห็นสภาพรถมันดีแล้วก็ลายเท่ผมชอบลายมันมากเลยเท่ แต่วันนี้ก็ไปรุมเก็บ50 dB ครับผมกะว่าผมจะได้ damage แบบตึงๆสักแบบ600-700เงี้ยยิงสัก2นัดอย่างเงี้ยสุดท้ายคือ ยิงครับได้นัดหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้อีกเลย <laughs> ไม่ได้อีกนัดเลยครับผมโดนล้านหมดเลย ไม่แปลกหรอกทั้งทีมมารุมแม่งก็ต้องโดนล้านอยู่แล้ว2 1ได้ครับ ได้มานิดนึง มาครับเกม2อยู่กระดานอ่าวใหม่นะครับก็เล่น skorpion g เหมือนเดิมอยู่ในห้อง tier 8นะครับจริงๆ replay นี่เนี่ยเป็น replay 3ตาแรกที่ผมเล่น skorpion g นะอาจจะเป็นมือใหม่ฉะนั้นไม่ถูกใจใครอะไรก็กราบขออภัยนะแต่ผมลองเล่นมาประมาณเกือบ30ตาเนี่ยยังไม่มีไหนได้1เพิ่มจากอันนี้เลยนะครับหรือไม่ได้1ก็ลบทิ้งไปแล้วล่ะเพราะว่าตอนนั้นคือผมโมโหคือคันนี้ผมซื้อมาแล้วแม่งแบบเจอที bot 3ตาติดอะคือแบบไม่มีแต่ bot อะผมจำได้มีตาหนึ่งอะผมทำไป 4,000 เกือบ 5,000 แต่ทีแม่ง bot ผมเลยแพ้แล้วก็ไม่ได้เหรียญอะไรมาเลยคือตอนนั้นแบบ แม่งเอ้ย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราเล่นไปเรื่อยๆ บางคนถามมานะว่า rate ฟาร์มตังคันนี้เป็นไงก็โอเคแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เกิน 50,000 ถ้าเกิดไม่ติดตัวเร่งมาหรือคุณไม่ได้ทำอะไรให้มันแบบเสียหายนะครับจริงๆเนี่ย skorpion g อย่างที่ผมเคยบอกไปต้นคลิปนะว่ามันควรจะเป็นรถถังเอาไว้แคมป์หรือเอาไว้ทำอะไรอ่ะแต่ว่า คือในการรถแบบนี้ผมไม่สามารถแคมป์ได้เพราะว่าแคมป์มันจะมีโอกาสเสี่ยงตายคือมันไม่มีที่ให้แคมป์หรือ HG เขาไม่ได้ไปเลนอีกเลนนึงฉะนั้นผมก็ต้องขึ้นมาขนาดนี้อันนี้เตือนก่อนนะว่ามันไม่ควรทำนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากเนี่ยผมขึ้นมาเนี่ยผมเสี่ยงแบบเสี่ยงชิบหายเลยยิงไปนัดแรกอะเด้งกูไม่รู้ว่าเด้งอะไรอะน่าจะเด้งเพจเกาะหลังแมงปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอธิบายไม่ได้ครับ คือแนะนำนะอย่าขึ้นมาแบบนี้มันอันตรายแต่ผมจำเป็นต้องขึ้นเพราะว่าทีมผมโดนดันและถ้าเกิดผมอยู่แคมป์ผมคงไม่ได้ช่วยอะไรทีมฉะนั้นผมก็เลือกจะขึ้นมาดีกว่า อยู่ข้างหลังแล้วก็ไม่ได้ช่วยทีมแล้วก็ทีมก็แพ้ และมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่คิดถูกนะครับ เห็นโลครับเล็งตีนไป406ผมโดนกลับมา329นะครับจริงๆถ้าคันนี้เลือด 1,500 ผมยังโอเคนะแต่ว่ามันก็คงไม่เลือดถึง 1,500 หรอกไม่งั้นมันคง OP เกินไป มีเกาะซะหน่อยสภาพแม่งคงไม่มีเกาะมั้งแค่ปืนแม่งไม่มีเกาะแล้วเอาเหล็กโง่ๆมาแปะแค่นั้นแหละ เห็น skorpion g ฝั่งตรงข้ามครับ ตึงๆอ่ะขึ้นมาปังเรียบร้อยไปเลยครับ1 คิวนะครับแล้วก็เห็น VK ข้างล่างจะลงไป ช่วยหลอยครับ เมื่อกี้เหมือนไทเกอร์มันจะวาบๆนะผมเห็นอยู่ ยิงไทเกอร์ไปอีก450แล้วบวกติดหัว track มาด้วยนะครับ จังหวะเนี้ยช็อตเด็ดเลยดูนะดูนะดูนะคุณผู้ชม เล็งไทเกอร์อาเบี้ยวครับกระสุนมันเบี้ยวเพราะอะไรเพราะ VK มันมาดันตัวผมใครสังเกตเมื่อกี้ก็คือกระสุนผมเล็งดีๆแล้วกระสุนแม่งแบบมันเบี้ยวออกไปเลยทั้งตัวลมด้วยนะแต่วันนี้เล็ง VK เล็งดีๆครับรีบอ่ะนี่รีบไปหน่อยแต่ว่าผมไม่กล้าอยู่นานเดี๋ยวโดนซัดทีมา400ซึ่งมันไม่คุ้ม คันนี้แน่นอนว่าอย่าแลกเลือดมันไม่คุ้มเชื่อผม เห็นเซนจูเลียนนะตอนแรกคือจะรอเขาออกมาแต่ก็ไม่รู้เขาจะออกมาไหม ผมยังรออยู่นะผมยังรอให้เขาออกมาอยู่ เขาไม่ออกผมวิ่งนะครับผมวิ่งใส่เลย เพราะไงเรื่องผมก็ทนได้อยู่แล้วเห็นหัวนี่นะแต่ผมไม่เสียเวลายิงเขาเห็นผมแต่เขาไม่ยิงครับน่าจะเล็งไม่ทันยิงไม่ทันอยู่แล้วเรื่องเขาสแนปโดนก็โดนไปนะเพราะว่าเลือดแล้วก็800ยิงประมาณ4นัดถึงจะแตกเอ้ยไม่ 5-6 นัดเลยมั้ง เอ้ยแต่ลูกคีก็ไม่แน่นะ วิ่งมาข้างหลังนะครับคืออยากจะบอกนะความเร็วคันนี้เนี่ยเขาค่อนข้างไวนะวิ่งประมาณ40ถ้าเกิดมีเนินลงก็แตะ50นะครับวิ่งธรรมดา30-40ซึ่งถือว่าเป็น TD ที่ค่อนข้างไวนะครับมันเหมาะกับการย้ายตำแหน่งกับคือเกาะมันบางเขาก็เลยเพิ่มเรื่องความเร็วมาให้ฉะนั้นก็เวลาโดน spot ก็ให้รีบถอยลงหรือไม่ก็ย้ายตำแหน่งไปเลยเพราะมันคือคุณจะตายทันทีเลย มันไม่ใช่ว่าแบบจะตายแบบนั้นเลยแต่คือมึงแบบโดนลุมก็คือตายยิ่งโดนไอซูซัดมันนั่นนึงก็จุกๆ900บวกติดไฟคือแตกเลยอะ เห็นที่5จังหวะนี้คือผมโยโร่ไม่สนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวทีแม่งไม่ดันอีก ยิงไปอีกไม่ยิงครับเขายิงผมเด้งมันก็มีนะมันมีอยู่อย่างเดียวมันมีเกาะผีครับแต่มันไม่มีเกาะจริงๆหรอกมันไม่มีอย่าเชื่อผม มันมีแค่เกาะผีแต่ก็มีโอกาสน้อยที่มันจะเกิดมี2อย่างครับไม่ยิงติดตีนยิงไปอีก427นะบวกหัวแท็กไปด้วยแล้วก็เหลือเลือด200ครับจังหวะนี้ผมก็โยโร่ครับไม่สนอะไรแล้วครับโยโร่ไปเลย เล็งดีๆ227นะครับ เห็น Challenger ครับChallenger VK ซัดให้300ไอ้400ครับผมบวกเข้าไปซัดทีปังเรียบร้อยครับ จบตา มาครับเกมสุดท้ายไข่มุกแห่งราชวังครับก็ spoil ต้นคลิปแล้วผมจะได้อะไร รู้แล้วแม่งคนแม่งรู้หมดทัวร์ทั้งคลิปแล้วที่ไม่น่า spoil เลยช่างมันเถอะ บางทีผมอาจจะต้องเริ่มหาแนวในการพูดนะเพื่อเป็นเอกลักษณ์ช่องผมรู้สึกแบบผมบางทีแบบผมพูดแล้วแบบมันดูมั่วซั่วใครรู้สึกเรื่องนี้ก็คอมเมนต์นะว่าบางทีอาจจะพูดแบบมั่วซั่วหรือแบบไม่รู้จะพูดอะไรต่ออย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้มีวิธีแนวทางในการพูดนะครับแล้วก็คลิปนี้มี intro ครับทำ intro ไว้แล้วฉลอง200 sub ไม่คือไม่ได้เป็น intro แบบเวอร์วังอลังการแบบแสบตาหรืออะไรนะผมก็ทำ intro สบายๆแบบไม่ได้เจ๋งอะไรมากนะฉะนั้นใครคิดเห็น intro ไงก็บอกได้นะหรือใครอยากทำ intro มาให้ก็ได้นะ เหี้ยสปอนเซอร์ยังไม่เข้าเลยไปถามหา intro ทำไมวะ ผมเลือกวิ่งมาทางจุด A นะครับวิ่งมาแคมป์เพราะว่าไม่กล้าไปเลนนู้นมันเล่นยากและยิ่งเราเป็นรถเกราะบางอย่าเล่นเลย วิ่งมารอยิงจนจุด C เอทุยจุด A เป็นอะไรหลอนยา วันนี้ไม่เห็นใครดันครับไม่ดันก็แพ้มี2อย่างครับสมมุติเนี่ยผมจะสอนเทคนิคให้อย่างหนึ่งนะถึงแม้คุณเป็น TD เกราะบางผมเนี่ยแต่คุณก็ต้องดันเพราะถ้าเกิดคุณไม่ดันก็ทีมจะแพ้ คือผมสังเกตได้เลยว่ามันไป OC แน่ๆเลยและก็เป็นในหนึ่งพลาดจริงด้วยตรงนี้เจอ T5A ครับเหมือนเขากำลังจะแคมป์เหมือนเขานั่งแคมป์อยู่ครับแต่วันนี้ขึ้นไปครับเลงครับยิงครับกูว่าวครับ คือมันว่าวแบบ มันก็ไม่ควรจะว่าวอะแต่มันก็ว่าวไปแล้วฉะนั้นก็แก้อะไรไม่ได้แต่อาจจะเป็นที่ความผิดผมเองแต่ว่าผมไม่รอมันเนี่ยยิงไป356นะครับคือปืนเขาก็คมจริงๆนะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการเล็งคือไม่ใช่คุณจะขึ้นไปแบบ snap ปัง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 มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะเวลานี้ก็ต้องแบบมีเวลาในการเล็ง aim อะไรหน่อยนะก็ ตือฝากไว้นะ ต้องถ้าเกิดจะเอาให้ตรงโดนนะแบบโดนจริงๆอ่ะนู่นผมการันตีเลยเป้า60โดนแน่นอน แต่ถ้าเกิดแบบเมื่อกี้คือผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่โดนนะแต่ก็อาจจะเป็นความผิดผมเพราะว่ารถมันเพิ่งขึ้นเนินแล้วเหมือนมุมมันยังไม่พอหรือแบบปืนมันยังขยื่นอยู่นะเกมนี้ฟิสิกส์สมจริงจะตายไปเห็น Scorpion นะยิงไปอีก481แล้ว คือบางคนอาจจะคิดในใจว่าทำไมเมื่อกี้ผมไม่ใช้ลูก HE ยิงไปเพราะว่า ผมกลัวเขาอยู่กัน3คันผมยังไม่รู้ว่าตอนนี้ผมโดน spot หรือยังเนี่ยเขาออกมายิงไปเรียบร้อยครับ2 kill กับอีก 1,235 damage นะครับก็ คือเขาอยู่กันเยอะผมเลยไม่แน่ใจผมจะโดน spot ยังเนี่ยเห็น KV5 ยิงไป คือเมื่อกี้ผมรู้เลยผมว่าเพราะอะไรเมื่อกี้ผมเหมือนขยับรถนิดนึงแล้วเหมือนมุมมันเลื่อนพอดีมันก็เลยทำให้ยิงว่าวฉะนั้นก็ฝากไว้นะว่าอย่ามือโดนแบบผมอย่ามือลั่นแบบผมนะ ยิงไปอีก418นะ เกมนี้ฟิสิกส์สมจริงจะตายเรื่องปืน <laughs> ออกมาเห็น Tiger 2เล็งรอเล็ง70ครับ ยิงไป480นะครับจะสังเกตว่าคือปืนผมเนี่ยสามารถเจาะ KPZ 70ได้แบบหน้าสบายๆขาวจั่วเลยเพราะว่าปืนผมเป็นปืน tier 9เอาเซน warp อ่ะ เอ๊ะทำไมตอนผมเล่นมันไม่ warp วะทำไมพอเปิดรีเพลย์แล้วแม่ง warp วะช่างมันกัน ไปอ้อมหลังเซนตึงๆอะ190จังหวะนี้ผมกะจะวิ่งไป cap กลัว point เขาสูงกว่าเพราะตอนนี้ point เขา700ได้เขาได้เป็น1 kill แต่ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ปัญหาของผมนะครับในการ carry เกม เป็นจูเลียคือแบบโง่ๆครับยิงไปอีก575นะอันนี้ติดคี ไม่ถึง600ถ้าถึง600ไม่คงโกงเกินไป โอ้สามารถเจาะ Tiger 2ได้แบบสบายๆ easy นะ คือเกาะหน้าแม่งขาวถ้าเกิดใช้ลูก APCR ก็คือขาวจั๊วแต่ลูก AP ธรรมดาเนี่ยก็อาจจะต้องเล็งดีๆก่อนนะถึงจะยิงไปเรียบร้อยครับ4 kill กับอีก3,648นะแล้วก็วิ่งไปหา70แบบตอนแรกผมคิดว่าเขาจะน่าจะอยู่ตรงนี้แต่ว่าเขาไม่อยู่เขาวิ่งไปข้างหลังกันแล้ว ยิง KVC ผมตายแต่ไม่ใช่ปัญหาหรอก เปิดตึงๆเรียบร้อยครับ โอเคครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วสำหรับ Skorpion G ในด่านไข่มุกราชวังนะก็ M แตกไปเป็นที่เรียบร้อย3,786ผมก็รู้สึกว่ามันเป็น M ที่มันไม่ค่อยคุ้มนะคือ damage มันต่ำอันนี้ผมพูดตามตรงเลยนะคือ damage มันต่ำและที่ผมได้ M เนี่ยคือ kill คือ5 kill ผมคือได้ M อันนี้ผมไม่ได้ติดตัวเร่งเงินมานะก็ฟาร์มตังได้170,000อันนี้ก็เป็นอย่างที่เขาบอกไป WG เขาอัพเรื่อง M เรื่องอะไรของเขาไปแล้วนะก็ถือว่าเป็นตังค์ที่ค่อนข้างมาก170,000แล้วก็ประสบการณ์ทองอะไรก็ติดมาหมดแหละแต่ว่าผมไม่ได้ติดตัวเร่งเงินเอาไว้นะแต่จริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่า M เนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มกับ F ที่ผมทำเพราะว่าผมว่าวไป2นัดแบบมันไม่ควรจะว่าวอ่ะถ้าเกิดไม่ว่าว2นัดนะโหป่านนี้ 4,200 4,400 แบบสวยๆไปแล้วมัน 3,000 อ่ะสำหรับ M tier 8แม่งดูขยะแม่งดูแบบ ดูโง่อ่ะพูดตามตรงนั้นมันดูโง่แต่ผมโชคดีเพราะว่าได้5 kill ก็เลย M แตกไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรหรอกผมก็พัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่าก็ยังไม่ได้เล่นแบบเป็นโปรอะไรมากนะแต่ขอเตือนก่อนนะครับว่าคันนี้มันเล่นค่อนข้างยากนะอย่างที่ผมบอกว่ามันเกราะบางแต่มันปืนคมฉะนั้นใครที่เล่นไม่เป็นเนี่ยก็จะเล่นยากมันจะทรมานนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดใครเล่นเป็นเนี่ยเขาบอกว่ารถจะโหดเลยแต่ผมก็คงยังไม่ถึงแบบโหดขนาดนั้นแบบเล่นเป็นโปรก็คงจะใช้เวลาสักอาทิตย์2อาทิตย์ในการฝึกเล่นแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันไปนะก็เฝ้ารอนะว่าผมจะเล่น skorpion G ได้เป็นยังไงนะแล้วก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ on air วันไหนถ้าเกิดได้ on air วันนี้ตอนนี้เลยก็ขอ spoil นะว่าตอนเย็นวันเสาร์เนี่ยเสาร์เนี่ยแหละเสาร์วันที่เท่าไหร่วะ เสาร์วันที่20เนี่ยผมมีลงทัวร์เดี๋ยวก็จะมา stream ลงทัวร์ด้วยนะไม่วันนี้ไม่มี stream เล่นเกมวันนี้ stream ลงทัวร์นะเป็นทัวร์ tier 10ก็ไม่รู้คือคลิปนี้จะได้ on air เมื่อไหร่นะก็ฝากไว้แต่เพียงนี้นะสำหรับ skorpion G Sting นะก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเลยนะสำหรับการรีวิวเจ้า skorpion G นะครับหรือว่า Scorpion เหล็กในอันนี้คือลายตำนานนะแต่ผมจำไม่ได้ว่า skorpion G ของภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไรแต่ผมเรียกมัน skorpion G Sting นะก็ไม่รู้ว่าเป็นติดมาจากไหนแต่ว่าสมัยก่อนก็ปรับเกมภาษาอังกฤษฉะนั้นเวลาเห็นแบบชื่อผมก็แบบเรียกมันเอาไม่ต้องถูกอะไรมากผมก็เรียกมันไปงั้นแหละก็ โอเคก็แต่ใครที่อยากซื้อคันนี้นะก็ไปซื้อในที่อีเวนต์ Black Friday นะก็แนะนำมาให้เก็บเอาไว้ก็ได้เพราะว่ารถมันค่อนข้างดีนะสำหรับเรื่องความแม่นแล้วก็เรื่องความแรงแต่ก็เสียเนี่ยคือเรื่องเกราะส่วนเรื่องความแรงผมให้โอเคเลยผมให้นิ้วโป้งเลยนะก็ แต่ว่าก็ต้องจุกกับเรื่องตังค์นะว่าตังค์มันแพง10,000เพราะรถมันโกงรถใครเล่นเป็นนี่แม่งคือโกงอ่ะรถมันก็ค่อนข้างดีนะโอเคครับโอเคคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญก็ลืมกดกริ่งกันด้วยนะครับเพื่อคลิปใหม่ของเราด้วยสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย